สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ วิเคราะห์บอลแบบเจเจใน OKJdum สนับสนุนโดย ตี 2ตรงนะพวกแกนะ โซนเพลย์ออฟทั้ง 2 ทีมเลยลูตันทาวน์ดวลกับมิดเดิลสโบรห์นะจ๊ะลูตันชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะ ส่วนโบโรชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มต่างกันเล็กน้อย แต่ head to head โบโรดีกว่า ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ลูตันแค่เกมเดียวจากคณะหลังสุดที่ดวลกันนะ เอาตัวผู้เล่นนะลูตันในบ้านวันนี้ชอนนี่แบรดลีย์นะมาเวลัสนากัมบ้าแล้วก็คาร์ตันมอริสนะจ๊ะส่วนมิดเดิลสโบรห์ของไมเคิลคาริกนะดารัตเลนีฮานจอห์นนี่ฮาวสันชูบาร์ปอมพร้อมทั้งหมด คู่นี้ลูตันแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ ไม้โอเค 50% นะจ๊ะ หูอื้อข้างนึงตัวชาแถบนึงอะไรแบบนี้ ซึ่งจะทำให้โอกาสแบ่งแต้มสูงมากมันสูสีมากคู่นี้อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกทั้ง 2 ทีม ดูแล้วเล่นกันไปเล่นกันมาเกรงทั้งคู่แบ่งแต้มกันแล้วกันนะจ๊ะ มิดเดิลสโบรห์โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ ติดตามมาได้ทุกช่องทางแฟนเพจเจ๊ดำอัศรา YouTube OKJdum TikTok Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางนะอีเหรอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันเหมือนเดิมนะจ๊ะ OKJdum ก็มาเหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย